ผมลองอุปกรณ์ที่สั่งซื้อกับแผ่นที่สั่งซื้อนะครับถ้าคุณสั่งซื้อเมม GSM เพิ่มความคมชัดให้กับเกม PS2 นะครับ แต่ไม่ได้ทำเกม PS2 ให้เป็น Full HD 1080 หรือ 720 นะครับทำไม่ได้นะครับ PS2 มันทำได้แค่ 480 เท่านั้นนะครับ ส่วนตัวนี้แค่เพิ่มความคมชัด 480 เท่านั้นเองนะครับ ก็คือ เพิ่มความคมชัดขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้คือแผ่นเกมนะครับที่คุณสั่งนะครับเป็น Onimusha จะเรียกว่าภาค 4 ก็ได้ครับ จะมี 2 แผ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเมม GSM พร้อมกับแผ่นเกมให้ดูพร้อมกันเลยนะครับ โอเค ให้เสียบเมม GSM นะครับที่ช่อง Save PS2 ช่องแรกเลยนะครับ ขั้นตอนการบูตนะครับมันจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ขั้นตอนการบูตก็จะเหมือนกันทั้ง 2 แบบ แต่แบบหนึ่งก็คือแบบปิดฝาก่อนแบบนี้ กับอีกแบบหนึ่งคือเปิดฝาทิ้งไว้ก่อนแบบนี้ ต่างกันยังไงเหรอ เหมือนกันครับวิธีการบูตแต่ต่างกันตรงที่บางเกมปิดฝาแบบนี้ หรือบางเครื่อง อย่างเครื่องผมอาจจะปิดฝาแล้วเข้าเล่นได้ เครื่องคุณอาจจะต้องเปิดฝาแล้วถึงจะเล่นได้อะไรประมาณนี้ ไม่ได้ไปถึงเปิดฝาเล่นนะ แต่หมายถึงขั้นตอนการบูตเริ่มต้นนะครับ ผมจะลองให้ดูก็คือเหมือนกัน แต่ผมจะลองให้ดูแบบ 2 แบบ ปิดฝาก่อนแล้วเปิดเครื่องแล้วทำขั้นตอนการบูตกับเปิดฝาก่อน แล้วเปิดเครื่องทำขั้นตอนการบูตนะครับอันนี้ผมปิดฝานะ แล้วเปิดเครื่อง ถ้าลองทั้ง2แบบทั้งปิดฝาเปิดฝาแล้วยังไม่ได้ยังเข้าเกมไม่ได้ ภาพมืดไม่ขึ้นเกม นั้นแสดงว่าเป็นที่ตัวเกมแล้วล่ะครับ ก็คือเกมบางเกมไม่รองรับกับ2แผ่นบางยี่ห้อไม่รับนะครับ3ตัวชิปตัวเครื่องนะครับ มันไม่รับเกมบางเกมนะ เพราะมันไม่ได้รองรับทุกเกมนะครับ อุปกรณ์ต่อสายสัญญาณภาพนะครับ ต้องใช้เป็นแบบ PS2 to HDMI แบบนี้นะครับ หรือสาย component 5 หัวเขียวน้ำเงินแดงขาวแดงนะ ส่วนสาย AV เหลืองขาวแดงแบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะเวลาแสดงผล มันแสดงผลแค่ 240 นะครับ เวลาเข้าโปรแกรมภาพมันใช้ไม่ได้ไม่ออกครับ ขั้นตอนการบูตนะครับ ผมแบบปิดฝาก่อนนะครับ หน้าจอเมนูตรงนี้นะครับ ต้องเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเป็นภาษาอื่นเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนไม่เป็นสอบถามได้นะครับ เมื่ออยู่ที่หน้านี้แล้วให้กดปุ่มกากบาทดูจากตรงนี้ครับของผมเป็นกากบาท ถ้าของคุณเป็นวงกลมก็วงกลมนะ แต่ของผมเป็นกากบาทนั้นผมจะพูดเป็นถึงกากบาทแทนนะครับ หรือ X นั่นแหละครับนะ ผมกดไปเลยนะครับ ตัวเมมจะโชว์ขึ้นมาให้เราเห็นแบบนี้ กรณีบอกอ้าวแล้วถ้าเกิดเสียบช่องแรกแล้วผมจะเซฟเกมทำยังไง ก็เซฟได้ครับ เอาเมมเซฟของคุณเซฟได้ โดยการที่เมื่อมันเข้าเกมแล้ว ตัวเมม GSM มันจะหมดหน้าที่ของโปรแกรมครับ มันจะเปลี่ยนหน้าที่ตัวเองจากปรับภาพกลายเป็นตัวเมมเซฟ ดังนั้นเวลาเข้าเกมเมม GSM สามารถเซฟเกมได้ แต่อาจจะเซฟเกมบางเกมไม่ได้ เพราะเกมบางเกมไม่รองรับกับเมมตัวนี้ เช่น Resident Evil 4 อย่างเงี้ยครับ จะเซฟใส่เมม GSM ไม่ได้ แล้วจะทำยังไงเหรอ ก็เมื่อเข้าเกมแล้วคุณก็ดึงเมม GSM ตัวนี้ออกได้เลย แล้วคุณก็เสียบเมมเซฟของคุณเข้าไปแทนได้เลยครับ อย่างที่ผมบอกคือ ขั้นตอนการบูตยังต้องใช้เมม GSM แต่พอเข้าแผ่นเกมหมายถึงคุณใส่แผ่นเกมแล้วเข้าเกมแล้ว เมม GSM เขาจะหมดหน้าที่ครับเขาจะเปลี่ยนจากตัวโปรแกรมกลายมาเป็นเมมเซฟปกติทั่วไปที่เราเซฟเกมนั่นแหละครับนะครับ งั้นตอนนี้คือขั้นตอนการบูตก่อน เมื่อโชว์รูปเมมเซฟแบบนี้แล้วให้กดกากบาทเข้าไป ไฟล์ที่อยู่ข้างในพวกนี้อย่าไปลบนะครับ แม้กระทั่งจุดขาวๆนะครับ อะไรพวกนี้อย่าไปยุ่งนะครับ ถ้าคุณยุ่งแล้วลบออกบูตไม่ได้ครับ นะครับ มันเป็นทั้งโปรแกรมทั้งไฟล์ที่ต้องใช้นะครับ ส่วนถ้าคุณใช้เซฟเกมไป มันเป็นรูปไฟล์ตัวเกมของตัวการ์ตูนเกม รถแข่งเป็นรูปรถแข่ง เป็นรูปดราก้อนบอลอะไรแล้วแต่คุณลบไปเลยครับ ไม่เกี่ยวกัน อันนั้นคือเซฟ แต่อันนี้ไม่ใช่เซฟ อันนี้คือพวกโปรแกรม ดังนั้นอย่าไปยุ่งอย่าไปลบนะครับ เตือนเท่านั้นเองนะครับ จุดขาวๆนี่ก็บอกเอ้ยมันแค่จุดขาวๆไม่เกี่ยว เกี่ยวครับ โปรแกรมเลยแหละครับสำคัญด้วยแหละครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วไม่ต้องเลื่อนไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ถ้าคุณอยากเซฟก็ลบถ้าคุณอยากจะลบเซฟก็ลบไป แต่ถ้าเกิดเราจะทำการบูตไม่ต้องเลื่อนไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เมื่ออยู่ที่หน้านี้อ๋ออีกอย่างหนึ่งเมมตัวนี้ผมให้พื้นที่เยอะนะ 64 เมกตอนนี้ใช้พื้นที่เหลือ 48 เมกดังนั้นใช้เซฟเกมได้เยอะเลยครับนะ เพราะถ้าใช้ลูกเมม 8 เมกมันเซฟเกมไม่ได้ มันต้องดึงเข้าดึงออกบ่อยๆนะครับ ก็เลยใช้เป็นแบบพื้นที่เยอะให้นะครับ เมื่ออยู่ที่หน้านี้แล้วให้กดวงกลมได้เลยครับ กดไปเรื่อยๆครับ จนกว่าหน้าจอจะมืดและหยุดกด หรือคุณจะกดสัก 3-4 ครั้งก็ได้ครับ จนจอมันดำแล้วคุณก็หยุดกดนะครับ ไม่ต้องรัวแบบผมก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลย นะครับ ขั้นตอนมีเท่านี้ หน้าจอตรงนี้เมนูนี้อย่ากดอะไรทั้งสิ้นปล่อยให้มันผ่านไปเลยนะครับ ถ้าคุณไปกดหมายถึงคุณจะต้องตั้งค่าเองใหม่ทั้งหมด ซึ่งตอนนี้ ถ้าคุณไม่กดมันจะโหลดสิ่งที่ผมตั้งค่าให้ สังเกตที่ตรงนี้ครับ HDTV 1080i นี่คือผมตั้งค่าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณไปกดอะไรสักอย่าง ค่าตรงนี้หายไปทุกอย่างคุณต้องตั้งค่าเองนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้เซฟอะไรปิดเปิดเครื่องใหม่ มันก็จะโหลดเซฟที่ผมตั้งค่าให้เหมือนเดิมนะ แต่ถ้าคุณอยากจะตั้งค่าเองทำได้นะครับ ให้ดูที่ตรงนี้ครับ วงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมกากบาท วงกลมคือ HDTV คือเปลี่ยน ผมลองให้ดูนะ ผมกดวงกลม เห็นไหมครับ มันเปลี่ยน NTSC มันเปลี่ยนเป็น NTSC นั่น ผมเปลี่ยนเป็น PAL เห็นไหมครับ กดไปเรื่อยมันจะเปลี่ยน เลือกเอาครับ เกมคุณเป็น NTSC คุณอยากเปลี่ยนเป็น PAL คุณก็กดเป็น PAL เกมคุณเป็น PAL คุณอยากเปลี่ยนเป็น NTSC คุณก็เปลี่ยนเป็น NTSC เท่านั้นเองนะ อันนี้คือเปลี่ยนระบบของตัวเกม ไม่ได้เกี่ยวกับการปรับภาพชัดนะ ส่วนอันที่2คือสี่เหลี่ยม HDTV ก็คืออันนี้ ผมกดให้ดูเห็นไหมครับ อันนี้คือการปรับภาพให้คมชัดขึ้น ของเดิมมัน 480 576 ค่านี้ก็คือ 1080i 60 Hz อันนี้คือดีสุดแล้วที่ผมลอง อันอื่นผมลองปรับแล้วภาพเบี้ยว ภาพแคบ ภาพอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ชัวร์สุดแล้วครับ รองรับกับทีวีเกือบทุกรุ่นนะ นั้นจะใช้ค่านี้เป็นหลัก ส่วนสามเหลี่ยมก็คือ VGA ก็คือจอคอมนะครับ ผมไม่มีสาย VGA มาต่อจอคอม ผมไม่ได้ลองครับ กากบาทหรือ X ก็คือ PS1 ก็คือเกม Play 1ผมก็ไม่ได้ลองครับ เพราะผมไม่มีแผ่นแท้ Play 1มาลอง ส่วนแผ่นก๊อปคิดว่าไม่ได้ครับ เพราะว่าขั้นตอนการเปิดแผ่นก๊อปบน Play 2มันต้องกดรีเซ็ต2ครั้งหรือ 3 ครั้ง ถ้าทำแบบนั้นปุ๊บมันก็ไม่บูตครับ ดังนั้นตรงนี้ผมไม่ได้ลองนะ นอกจากคุณมีแผ่นแท้แล้วอยากจะลองก็ได้ครับ ดังนั้นหลักๆ เราใช้ที่สี่เหลี่ยมเป็นตัวรองนะ เมื่อค่าทุกอย่างตามนี้ปุ๊บก็เปิดฝาได้เลยครับ แล้วก็ใส่แผ่นเกมนะ ดังนั้นเดี๋ยวผมลองแผ่นให้ดูเลยนะครับ แผ่นนี้นะ แผ่นหนึ่งนะ พอใส่เข้าไปแล้วนะครับกดสตาร์ทได้เลยครับ แล้วรอครับ อันนี้คือเข้าเกมแล้วนะครับงั้นของผมเครื่องผมเนี่ยใช้วิธีแบบปิดฝาก็เข้าเกมได้นะครับเห็นไหม อันนี้มันถามเรื่อง save สร้าง save นะครับเพราะถ้าผมสร้าง save มันจะสร้าง save ให้ผมผมไม่สร้างนะ อันนี้ก็คือเข้าเกมได้นะครับตอนนี้นะครับคุณดึงเมม GSM ออกได้เลยอยากใส่เมม save คุณใส่ได้เลยนะครับหรือจะใช้เมมตัวนี้ save ก็แล้วแต่นะครับถ้าเกมนั้น save สามารถลง save ตัวเมม GSM ได้นะ ส่วนจอจะเต็มหรือขยายหรือเป็นจอ widescreen อันนี้แล้วแต่เกมครับต้องไปดูที่ option เขามีปรับไหมอย่างโอนิ ซาว มิสิ โอนี้ไม่มีปรับ widescreen นะครับ ไม่มีเมนูปรับนะครับต้องดูบางเกมจะมีบางเกมไม่มีนะ โอเคงั้นผมลองเข้าเกมให้ดู งั้นการจะปรับให้มันเต็มจอเลยพวกนี้มันอยู่ที่ตัวของทีวีนะครับหรือที่ตัวเกมเองนะครับเครื่อง Play 2กับโปรแกรมตัวนี้มันทำไม่ได้นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะ งั้นเดี๋ยวผมลองแบบวิธีที่2ให้ดูนะครับ ก็คือแบบเปิดฝาทิ้งไว้ก่อนแล้วเปิดเครื่องนะ ผมเอาแผ่นออกก่อนนะครับผมเปิดฝานะครับแล้วทำขั้นตอนการบูตเลยครับเปิดเครื่อง เมื่ออยู่ที่หน้านี้แล้วนะครับให้กดกากบาทได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลา แป๊บนึงนะ พอดีผมทำแผ่นไปด้วย พอตรงนี้ผมให้คุณกดกากบาทเข้าไปดูไฟล์ใช่ไหมครับตอนเรากดเข้าไปดูไฟล์ไม่จำเป็นต้องดูไฟล์ทั้งหมดนะครับบางท่านเอาไฟล์ memsave GSM ตัวนี้ไปเซฟเกมเยอะๆแล้วพอไปเซฟ 10-20 เกมแล้วไปนั่งกดเข้าไปแล้วมานั่งดูไฟล์จนหมดแล้วค่อยมากดถอยออกวงกลมอย่างที่ผมบอกคืออันนั้นมันจะ ทำให้เสียเวลานะครับเราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นนะครับ หลักมันก็คือให้เข้าแล้วออกนะครับ แต่ไม่ได้เข้าแล้วออกโดยเร็วแบบเข้าปุ๊บออกปั๊บแบบนั้นมันไม่ได้นะครับ เพราะบางทีมันจะบูตไม่ติดนะ ผมจะเข้าไปแล้วผมจะนับ 1 2 3 แล้วผมกดวงกลมออกเลยนะครับ ผมลองให้ดูนะ กดกากบาทแล้วครับผมจะนับนะ 1 2 3 แล้วผมก็กดออกนะครับ ขั้นตอนมีเท่านี้ครับ ไม่จำเป็นต้องดูไฟล์เซฟจนหมดให้เสียเวลาครับ พอหน้าจอมืดผมก็หยุดกดครับ ไม่กดอะไรตรงนี้นะครับ ปล่อยผ่านนะ ครับเมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ทุกอย่างค่าตามที่ผมตั้ง ถ้าคุณอยากไปตั้งเองก็ตั้งได้เลยนะครับ ผมใส่แผ่นนะ อันนี้เป็นแผ่น2เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ทองให้ดูเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ฝามันเปิดอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ได้ไปเปิดใหม่นะ เพราะขั้นตอนนี้เป็นการเปิดฝาทิ้งไว้ก่อนนะครับปิดฝา แล้วกดปุ่มสตาร์ทได้เลย โอเคนะครับของผมเกมของผมเกมเนี้ยของผมแล้วก็เครื่องของผมสามารถใช้ทั้งเปิดฝาปิดฝาได้ทั้ง2แบบเลยนะ แผ่น2อันนี้ผมไม่สามารถเข้าไปเล่นสู้ให้ดูได้นะครับ เนื่องจากมันต้องโหลดเซฟต่อจากแผ่น1นะ แต่ผมไม่มีเซฟตรงนั้นนะครับ ดังนั้นผมจะแค่เข้าให้ดูฉาก title เท่านั้นเองนะครับ ต้องเริ่มจากโหลดเกมนะครับ เพราะอันนี้แผ่น2ให้มั่นใจว่าอันนี้คือแผ่น2จริง เนื่องจากอะไร ก็คือวิธีการดูคือถ้าผมเลือกที่ New Game ถ้ามันเป็นแผ่น1ไม่ใช่แผ่น2ผมเลือก New Game มันต้องเข้าเกมเลยนะครับ แต่ถ้ามันเป็นแผ่น2จริง ผมเลือกที่ New Game ตัวเกมจะแจ้งให้ผมใส่แผ่น1นะครับ แสดงว่าอันนี้คือแผ่น2จริงนะ ผมกดที่ New Game นะครับ เห็นไหมครับ มันแจ้งแล้วครับ Disc 1แล้วครับ เห็นไหม ให้ผมเอาแผ่น1มาใส่ มันจะไม่เข้าเกมนะครับ ดังนั้นแผ่นนี้คือแผ่น2จริงนะครับ แผ่นเมื่อผมลองเมื่อกี้นี้คือแผ่นแรก เพราะผมเข้าเกมได้ปกติ ดังนั้นนะเราต้องเล่นแผ่น1ให้จบถึงจะต่อแผ่นนี้ได้ ซึ่งผมไม่สามารถเข้าไปลุยได้อย่างที่บอก เพราะผมต้องเล่นต่อจากแผ่น1นะครับ แต่ผมมาเปิด test แผ่นให้ดูว่าเปิดติดเข้า เปิดติดเข้าหน้า title อะไรปกติเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ตัวเมม GSM ก็ไม่มีปัญหานะครับโอเคนะ ก็โอเคนะครับ ตัวแผ่นเกม2แผ่นนี้นะครับ ไม่มีปัญหาเปิดเข้าเกมได้นะครับ แล้วก็เมม GSM ก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับ